สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยนะครับฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP นี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 23 นะครับสีเขียวสีเขียวนะครับ 23 ตุลาคม 2567 นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนั่นแหละนะครับออกเวลา1 ทุ่มนะ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ให้789นะ มา72กับ68นะครับ72 72ก็เข้าอยู่นะแต่68นี่ไม่เข้านะ มันมี8ด้วยแต่ไม่มี6นะครับหลุดนะครับคู่เจาะนะมาสายลูดนะครับสายลูดสายวิ่งได้กินนะเมื่อวานนี้นะครับกินยากเหลือเกินเนาะ อันนี้นะครับครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับ5 6 7นะครับเน้นที่5กับ6นะคราวนี้นะ50 05 51 15 52 25 53 35 54 45นะครับ60 06 61 16 62 26 63 36 64 46นะครับ ส่วน7นะครับ7คู่กับ2 3 4นะครับ2 3 4นะครับ เอามาดูใกล้ๆหน่อยครับคราวนี้ขอเน้นที่5นะครับ50 05 51 15 52 25 53 35 54 45นะครับเน้นที่2 3 4นะครับ6 2 6 3 6 4นะครับ7มาก็7 2 7 3 7 4นะครับตามนี้นะครับระวังเบิ้ลนะมันชอบมาเบิ้ลนะพวกฮานอยทั้งหลายแหล่เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ครับระวังเบิ้ลด้วยนะครับ มาดูใกล้ๆที่ขานี้ เด่นทางนี้นะขานี้นะทางท้ายนะครับทางท้ายนะ ทางท้ายนะครับครับนี่ เน้นที่5นะครับ6ลูดวิ่งนะชุดวินก็ตามนี้แหละนะครับตามนี้นะครับ ตามนี้เน้นที่5ก็เอา5ไปลูดไปวิ่งเลยนะครับตามนี้นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับอ่ะจดเอาคราวนี้ จดเอาเลยครับ ครับตามนี้เลยครับจดเอาครบทุกหน่อยแล้วนะลงให้ครบทุกหน่อยแล้วฮานอยเฉพาะกิจ ออกเวลา4 โมงเย็นฮานอยกาชาดออก4 โมงเย็น ฮานอยพิเศษออก5 โมงเย็นฮานอยปกติออก6 โมงเย็นฮานอย VIP อันนี้ออก1 ทุ่มนะครับลงให้ครบแล้วนะครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮงๆๆครับสวัสดีครับ